สวัสดีครับพบกับ fifamobile ที เอช อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับมีกิจกรรมใหม่นะครับก็คือกิจกรรม Player of the Month นั่นเองฮะนี่ครับเราจะต้องเอาแต้มมาแลกตรง store นี้นะครับนักเตะที่เราจะแลกนะครับก็มีประมาณนี้เลยฮะก็มีของเดือน ล่าสุดนะครับแล้วก็ของเดือนกุมภานั่นเองฮะ นักเตะล่าสุดนี้ก็จะเป็นของเดือนมีนาเนาะมีนานะครับ ก็ ไม่ค่อยจะตรงใจสักเท่าไหร่นะฮะ คนที่เด็ดๆนะครับไม่เอามานะฮะแต่ของเดือนกุมภานะครับเขาก็ย้อนหลังให้เราสามารถแลกได้เช่นกันนั่นเองฮะ ราคาที่ดีที่สุดนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นมาโกลอยครับถ้าใครที่จะแลกเพื่อที่จะเอาไปขายนะครับมาโกลอยก็ราคาดีนั่นเองฮะแต่ดูหน้างานอีกทีนึงนะครับบางทีราคาอาจจะขึ้นขึ้นลงลงครับตามปริมาณการนักเตะนั่นเองนะฮะมาเน่ก็น่าสนใจฮะลองดู stat อีกทีนึงนะฮะอ่ะว่าแล้วเดี๋ยวเราไปลง Challenge Mode ตรง Player of the Month กันครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่จะเปลี่ยนจากสายฟรีนะครับผมเป็นสายสนับสนุนเกมนะครับผมพี่ป๊อปมีร้านแนะนำนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองครับมีบริการเติม ฟีฟ่าโมบายเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมรับเติมทุกแพ็คทุกราคาในเกมนะครับผมราคาถูกเกม สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผมสะดวกปลอดภัยใช้เวลาเติม ห้าถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นครับและทุกการเติมมีใบเสร็จไม่โดนแบนไม่โดน refund แน่นอนและที่สำคัญครับเจ้าของร้านใจดีมากๆเลยนะครับผมลิงก์เพจร้านพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถไปช็อปกันได้เลยนะครับ ในกิจกรรมนี้ครับจะต้องใช้ นักเตะนะครับ ที โอ ที ดับเบิลยู นะครับ ในการเล่นสองตัวนะ เราก็เปลี่ยนเข้าไปก่อนแล้วก็ค่อยเปลี่ยนออกนั่นเองนะฮะ เกมแรกเจอกับ แมน ที พี นั่นเองฮะ แมน ที พี โอเค หรือภูเจอ แมน ที พี นะฮะนี่ครับจะมีสองตัวของ แมน ที พี นะฮะ จะมีเฟอร์นันตอเรสเนาะแล้วก็ใครอีกคนดูไม่ทันเมื่อกี้ ในส่วนของ พี่นะครับก็จะเป็นซูเช็คแล้วก็ จีโฟเนาะ จีโฟใช่ไหม อ่ะเราก็เปลี่ยน
A match to look forward to.
เอากองเต้ครับเข้ามาแทน ก่อน
Barcelona kick off.
อ่ะเริ่มเกมครับ แมน ที พี นะครับเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนนั่นเองฮะ เลดี้ครับมาที่ซาวี ดีปาย ครับ
Patrick Van Aanholt.
แวนแอนโฮนะฮะไม่รู้อ่าน
Depay.
ถูกอ่านผิดนะ
Ansu Fati.
อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ
What can they do from here?
เฟอร์รันตอเรสครับ จ่ายมาที่เดมเบเล่ครับ เดมเบเล่ วนมาตรงกลางเข้าที่เดปายครับ
Possession and patience, the watchwords.
แอนซูฟาติ
And a good tackle.
โอ้ลูกนี้ซูเช็คดักบอลไว้ได้ครับ มาที่โรนัลโดครับลูกนี้ไหลคืนทางขวาให้ฟิโก้ครับ จังหวะนี้น่าจะหลุดแล้วฮะลูกนี้ชิปมาให้โรนัลโดครับแล้วก็ยิงเข้าไปครับ
That pass could be ideal for Ronaldo. Ronaldo, and a goal!
ลิเวอร์พูลขึ้น นำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับใน
Now they have their opener, and now they can celebrate.
นาทีที่สิบสองนั่นเองครับ จังหวะนี้ครับเป็นจังหวะโต้กลับนะครับ โต้กลับเร็วนะครับ โอเค อ่ะเราก็เอากอง
Slightly different vantage point in terms of the goal that was scored.
เต้ครับ เข้า มาแทนส่วนเขาก็เหมือนกันนั่นเองฮะนี่ครับ
Here it is now, the substitution.
จะเอาโซเลสแล้วก็ใครคนหนึ่งนะจำไม่ได้
Depay, Pedri,
มี
Dembele,
อ่ะเบดี้ครับเดมเบเล่
Hakimi.
อาคิมี่ พูโย อาโรโคครับซาบี้โอ้
Pedri.
ฟูบาซ่า
Depay.
ฟูบาซ่านะครับนี่ทีมนี้อุ้ยแจ่มมากเลยนานๆจะเห็นคนฟูบา นานๆจะเห็นคน full team เอาง่ายอืม ต้องใจรักจริงๆนะจริงๆก็อยากจะจัดอยู่เหมือนกันนะฮะโอ้โหลูกนี้ครับ โอ้โหเดี๋ยวไปครับมีจังหวะมีช่องนะครับนี่ครับ ปิดไม่ดีครับนี่ครับนี่ครับดีอาร์ปิดไม่ดีแล้วอีกคนหนึ่งวิ่งมานะครับแล้วแบบมันยิ่งเปิดช่องว่างให้ครับ
So a level contest, one one.
เอาละครับ ตามตีเสมอกันเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วนั่นเองครับ สานิติโอลูกนี้โดน ซูฟาติครับชนครับแต่ยังได้บอลอยู่กองเต้ไหลมาที่เดอะบอยครับ เดอะบอย
Struck pass,
โอ้
and that was a very fine read.
ลูกนี้ จิ้มผิดครับจิ้มผิด เอาละครับปูโยเขี่ยบอลมาได้ครับมาที่เปรี่ครับ
Suarez,
มาที่โซเลสครับโซเลสให้มาที่ฮาคิมิ
Hakimi,
ไหล คืนมาทางขวาให้เดมเบเล่ครับ
Dembele, in a position from which they could potentially do a bit of damage here.
เฮ้ยไปแล้ว เอาละครับจังหวะนี้เรา หลุดแล้วครับ
Pedri.
กองหลังเราหลุดตำแหน่งครับเมื่อกี้ เอาดีอาร์
Suarez! Oh, marvellous save!
โอ้โหลูกนี้ครับโอ้โห
Great goalkeeping.
เป็น super save ของชไมเคิลไปก่อนครับอือนี่ครับคะแนนแฟนบอล อาจจะไม่ได้
Jordi Alba!
มีผลนะครับใน การเล่นแบบนี้นะฮะ
And the challenge, crisp and clean.
บอลลูกกลมๆอ่ะเมื่อคืนนี้มีใครดูบอลไหมเออโอ้โหเชลซีนะครับอุตส่าห์แบบนำไปได้ ตั้งหลายลูกนะสามศูนย์
He read it well.
นะคิดว่าจะเข้ารอบแล้วนะครับ โดน โดนเรอัลมาดริดครับ มายิงต่ออีกสองลูกได้ครับโอ้
Cristiano Ronaldo. Stoichkov.
นะ Player of the Month กิจกรรมนี้ก็เช่นกันนั่นเองครับโอ้ลูกนี้ครับโอ้โหลูกนี้ฟิโก้ครับ โอ้เป็นจังหวะที่สตอยคอฟนะครับลูกนี้ชิปมาครับนี่ครับ
Sure, the keeper is frustrated with the defending.
มี ซีบีตัวเดียวครับซึ่งแบบดักไม่ได้ครับอื
Too much time in the box, and he's never going to miss that.
ก็เสร็จ ฟิโก้เลยนั่นเองฮะ อ่ะเราก็เอา
Underway once more.
เราก็เอา ใครเข้ามานะเมื่อกี้อิลิกเซนใช่ไหมเออ
Liverpool have the lead.
<laughs> เปลี่ยนตัวไหนยังจำไม่ได้เลย นะครับ ดีมาแล้วทีเดปาครับ ซาบี้
Ansu Fati.
มาที่แอนซูฟาติ
Pedri.
มาที่เปดี้ครับเปดี้โอ้โห
That is
อ่าครับแล้วก็หมดครึ่งแรกครับก็
here.
นำไปสองประตูต่อหนึ่งนั่นเองฮะ ก็ถือว่าสลับกัน บุกสลับ กัน
Teams have switched around, ready for the second half, and it's Liverpool who get the ball rolling.
รับ สาเนติครับมาที่เดบรอย รูเบนดิอาส
Joao Cancelo, Stoichkov,
คันเซโลครับ สตอยคอฟ
Eriksen,
อีลิกเซนครับ
Cristiano Ronaldo.
มาที่โรนัลโดครับโรนัลโดลูกนี้มีจังหวะหนึ่งที่โอ้โหลูกนี้ครับปั่นเลยครับจากโรนัลโดครับลูกนี้ครับ นี่ครับสตอยคอฟไหลมาครับมีช่องครับเนี่ยครับ มีช่องให้ปั่นครับก็ปั่นเลยครับผม
So there it is, three one the current scoreline here.
สามประตูต่อหนึ่งแล้ว นั่นเองครับ เดมเบเล่ครับ เลสพูโย ซาบิ อาโดโค เดปาย
Suarez.
โซเลสครับ มาทางซ้ายให้ที่เอนซูฟาติ
Fati.
โอ้ลูกนี้นานๆ จะเห็น skill move นี้นะฮะ
Splendid tackle and a throw-in coming up.
จอร์ดี้อัลบา ฟา ติ
And decent progress here from Luis Suarez.
โซเลสครับ ลูกนี้
He has options.
หาช่องหาจังหวะปั่นอยู่ เราก็พยายามที่จะบังไว้นะครับ บัง
Dembele.
จังหวะที่เขาจะแบบปั่นนะครับ
Pedri. Well, they keep working away, looking for an opening.
ลูก นี้โซเลส ชิปมาที่ซาบี้ครับ ซาบี้
They do pass the ball with authority.
ถึงบอล หาจังหวะอยู่ หาจังหวะอยู่ นี่ครับตรงกลางว่าง
Be able to produce from this position.
โอ้ลูกนี้ไม่ถึงเอนซูฟาติครับ ดักไว้ได้ครับ
Stoichkov.
สตอยคอฟเล่นเร็วครับ
Cristiano Ronaldo. Figo.
มาที่ฟิโก้แล้วฟิโก้ โอ้โห ลูกนี้ครับ fake shot หนึ่งทีครับ อย่างสวยเลยครับ ลูกนี้ครับ
Will it be?
ลูกนี้ยิง ง่ายๆไปเลย ครับ อือหื
Well, that is a moment he would like to airbrush from history.
อ อือหื
Well, he's had an absolute nightmare there.
อ
The goal's in front of him. Just hit it.
โอ้โห นี่ถ้า
Hakimi.
ถ้ายังเสมออยู่นะครับ
Pedri.
ต้องต้องร้องต้องร้องนะฮะเมื่อกี้นี่ครับ
Carles Puyol.
แต่พอดีนำไปเยอะครับ
So twenty minutes to go.
พลาดเฉยอะลูกนี้ครับ เป็นการ
Jordi Alba.
เป็นการยิงแบบลูดลูดนิ้วนะ
And unable to keep possession.
มันก็จะปั่นโค้งๆอยู่ฮะ แล้วก็วิถีก็
Referee has let the advantage accrue to Liverpool.
แรงฮะ แต่ว่า ไม่ตรงกรอบ
And opting for the lenient approach, the referee, rather than cautioning him.
ครับ
Cristiano Ronaldo.
บุกต่อครับ โรนัลโดมาที่ ฟิโก้แล้วก็ชิปมาเบาๆ
That's a fine pass.
ที่สตอยคอฟลูกนี้
Can he put it away?
โอ้โห ลูกนี้ครับ โดนกองหลังประกบไว้ได้ก่อนครับ เทคโตขึ้นมงได้ไม่ค่อยเต็มที่ฮะ ลูกนี้คอนเซโลมาแล้ว มาที่ดีอาร์ส โอ้โห ลูกนี้ครับ เอาละครับลิเวอร์พูลขึ้นนำสี่ประตูต่อหนึ่งแล้วนั่นเองครับ ในนาทีที่เจ็ดสิบแปดครับ ลูกนี้ครับ
Well, here it is again. You're trained from a young age to get in those sort of positions, and never in any real doubt he'd finish that.
เปิดบอล มาจากซาเนติ ครับแล้วก็เข้าหัว ที่รูเบนดิอาสนั่นเอง นะฮะ
Cool and composed.
วันนี้นะครับก็จะมี
Depay.
เรือใบเนาะ แมนซิตี้นะครับ พบแอตมาดริดเนาะ
Hakimi.
แล้วก็ลิเวอร์พูล
Just ten minutes to go.
พบ พบใครนะ ลืมเบนฟิก้า เออ โอ้ย
Ansu Fati.
นะครับ คืนนี้นะครับ ทั้งสองทีมนี้ ทั้งสี่ทีมนี้สิ ใครจะเข้ารอบนั่นเองนะฮะ
It is advantage Liverpool here.
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนั่นเองนะฮะ นะครับ ลูกนี้ลุยฟิโก้ไปแล้ว ไหลมาที่โรนัลโดวิ่งทันไหม ไม่ทัน โอ้โห พูโยตัวเล็กๆขนาดนี้ครับ เบียดโรนัลโดล้มได้ครับ
Pedri. Depay.
เดี๋ยวไป ครับมา
So three minutes of stoppage time it'll be.
ที่โซเลสโซเลส โอ้โหหลุดโซเลสไป
Good work from Liverpool to make sure possession changed hands.
แล้ว ซาเนติครับ มาที่ฟิโก้นั่นเองครับ มาที่เดบรอย
Cristiano Ronaldo.
โรนัลโด
And it's forward for Ronaldo.
ยิงเองอีกแล้ว ลูกนี้ยิงเอง โอ้ โห
And that is that. The referee blows his whistle for full time, and it's a victory for the visitors, Lee.
โอ้ย หลุดกรอบอีกแล้วครับ อ๋อโอเคครับ ในเกมแรกครับ เราก็ชนะไป สี่ ประตูต่อหนึ่งนั่นเองฮะ เข้ารอบที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ ของรางวัลก็เป็นเหรียญ พี โอ POTM นั่นเองนะฮะ อ่ะ เกมที่สองต่อเลยแล้วกันครับ อันนี้ก็จะเป็นการ random นะโอ้ เกมที่สองนี่เจอเพนสเตชันนั่นเองฮะ คะแนนแฟนบอลหนึ่งล้านเท่ากันครับอืมเกมนี้มีสูสีแน่นอนฮะ ใครจะอยู่ใครจะไปครับ <laughs> ลิเวอร์พูลมาด้วยแผน สี่ สาม สาม Holding นั่นเองครับส่วนเพนสเตชันนะครับก็ สี่ สาม สาม Holding เช่นกันนั่นเองนะฮะ อ่ะเริ่มเกมครับลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนนั่นเองฮะ เอากองเต้เข้ามา ก่อนแล้วกันครับ
A match that should be chock full of talking points. Liverpool get it going.
ซูเช็ค มาที่ซานเนติครับ มาเข้ากลางมาที่โรนัลโดครับ ริโฟ
Stoichkov.
มาที่สตอยคอฟหมุนหนึ่งทียังมีอ้าวไปได้อยู่
Grifo.
ริโฟลูกนี้
This looks promising. And given away.
โอ้ยจ่ายเบาอีกต่างหากครับโอ้โหลูกนี้ครับ เอาละครับเพนสเตชันไปแล้วครับ เอาละครับใครเนี่ยจอร์จินโญ่เหรอใครวะ
And it's been passed to Lewandowski.
ไม่ขึ้นชื่อจอร์จินโญ่จริง อุ้ยลูกนี้อ้าวอะไร
Son.
โอ้โห โอ้
Jorginho.
โอ้โหลูกนี้คันเซโลครับ
Good use of advantage. Well, that's a foul, and it sets up a free kick in a dangerous position.
เหลืองแรกเลย ครับโอ้โห นาทีที่สิบสองครับ โดนเหลืองไปแล้วครับ
And time for the change now.
อ่ะ กองเต้ลงมาครับโอ้จังหวะนี้ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับลูกนี้โอ
An early opening statement in this match.
้ โอ้ โห
And look at the celebrations.
ฟาวตรงนี้มันก็โดนอย่างนี้เลยครับ
Well, the goal again, albeit from a different angle.
โดนไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
The opening goal of the game then.
ลูกนี้ กองหลังล้มกันระเนระนาดเลยครับเมื่อกี้นี้ครับก่อนจะเสียฟาวครับ ลูกนี้ฟิโก้โอ้โหลูกนี้ครับ เปิด ได้ไม่ดีครับ
Well, he was in the right place to intercept.
โดนกองหลังมาบังไว้ได้ก่อนนั่นเองครับ สอนครับไหลมาที่เลวานครับ
Lewandowski. Jorginho.
ไปที่จอร์จินโยจอร์จิโอ้โหลูกนี้ตอกส้นกลับหลังให้เพื่อนครับแต่ว่ากองเต้
Wasteful from United.
ดักบอลไว้ได้ครับ
Jorginho.
มาครับ เพนสเตชันยังเป็นฝ่าย
Pogba.
ครองเกมอยู่นะครับปอกบา
Joao Cancelo.
มาที่คันเซโลครับคันเซโล
Son.
ไหลมาที่ซอน เฮ้ยซอนมีจังหวะ
And a chance to whip it in here.
โยกหลอก สองที
Well, high marks for that pass.
เอ้ยโอ้โหลูกนี้ลูกสูตรหรือเปล่าเนี่ ย
And the defender takes care of business.
อย่างสวยโอ้โหแล้วก็เคลียร์ไม่ดี ครับ
Gives it a go.
ลูกนี้เคลียร์ไม่ ดีโอ้โห
Well, he failed to deliver that time.
โอ้ย หลุดกรอบออกไปนิดเดียวครับเมื่อกี้นี้ปีปีเตอร์ชไมเคิลนะครับก็ยังไม่สามารถรับได้แน่นอนครับเมื่อกี้
Pepe. De Bruyne.
เรียบร้อยครับ
Luis Figo.
ฟิโก้หมุนวนหนึ่งทีเอาอย่างได้อยู่ สองทีโอ้ ลูกนี้ครับ
Magnificent challenge to win it back.
ไม่ผ่านฮะ
Jorginho.
อ่ะเราจำเป็นจะต้องเอาอีริกเซน
Paul Pogba.
ลงมาแล้วนั่นเองฮะ
Son. Lewandowski.
ลูกนี้เลวาน โอ้
And fine work from Liverpool to win the ball back.
อ้าว ฟาวอีกแล้ว อ่ะ โอ้จะโดนลูกสองหรือเปล่า โอ้แต่อยู่ไกลกว่าเดิมอยู่นะ ลูกนี้
Not the easiest of situations.
โอ้โห
For the keeper.
โอ้
And United will switch things around personnel-wise.
เป็นลูกเซฟ ของปีเตอร์ชไมเคิลออกไปครับเมื่อกี้นี้ครับปัดออกไปได้ครับ เกือบเสียลูกที่สองแล้วไหมล่ะ สันนิติลูกนี้เฮ้ย
Ibrahimovic, and just the header that was required.
เฮ้ย พระเจ้า
Goal they were in search of.
ลงมาก็โอ้โหเป็นจังหวะทัช ครั้งแรกครับ
Well, we can take another look at this now, and he's connected so well with it, generated a lot of power, and the keeper just can't react in time.
ก็เป็นประตูเลยครับ พระเจ้าครับโอ้โหชลาตันเรา โหดร้ายเกิน
Look.
สันนิติครับมาที่ลุยฟิโก้ครับสตอยคอฟโรนัลโดครับ
Figo. Stoichkov. Cristiano Ronaldo.
ฟิโก้รอเพื่อนเติมมาแล้วครับสตอย
Figo.
คอฟโอ้โหจากซ้ายมาขวาเลยนะ
Happy to pass the ball, but remaining patient.
เอาเดอะบอยยังได้อยู่ครับลูกนี้ไหลมาที่โรนัลโดยิงหน่อยโอ้ย
Ronaldo,
โอ้ย
perfectly positioned to take it away.
เอาละครับกอง เต้ลูกนี้ ได้อยู่ฟิโก้ลูกนี้มีจังหวะหนึ่งทียิงไปเลยโอ้โหเอาละครับ ลิเวอร์พูลตามมาแล้วครับ หนึ่งประตูต่อสองนะครับลูกนี้ครับ เป็นจังหวะกองเต้ครับเก็บบอลนะครับแล้วก็ให้ฟิโก้นะฮะ
Well, what an important goal that could be, Derek.
ลูกนี้
Just before half-time, they pulled one back.
เป็นการยิงแบบลูดนะ ครับลูดนิ้วนะครับนี่ ครับโอ้บมาเลย
They're back in it. They've been poor in this first half.
ก็จะไม่ปั่นโค้งเท่าไหร่นะครับก็
Let's see what happens in the second half.
จะเป็นยิงตรงๆเลยโชคดีที่ตรงกรอบนั่นเองครับ
Son. N'Golo Kanté.
นะครับ ต่อเวลาสี่นาที ครับอ้าว
He'll be a bit annoyed to have lost the ball.
จังหวะนี้ว่าอย่างไรครับสตอยคอฟไหลมาที่อีริกเซนครับ ชิปมาให้สตอยคอฟลูกนี้
Oh, nice ball.
ว่างครับเดอะบอยว่างอยู่หนึ่งครับโอ้โหลูกนี้โอ้โหเอาละครับสองประตูต่อสองนะครับลูกนี้ครับ ลูกนี้เป็นจังหวะ เขาเรียกว่าเป็นจังหวะหลุดนะครับของกองหลังนะฮะนี่ครับ
Better time to score just before half-time, but there's no worse time to concede.
นี่ครับไม่มี ใครประกบเดอะบอยเลยฮะลูกนี้ เข้ามาไม่ทันอ่าเดอะบอยก็เข้าเท้า
They'll be really, really fuming at each other for that.
ซ้ายก็ยิงเข้าไปครับ โอเค อ่ะจบครึ่งแรก
Is that
ครับก็เสมอ
for the first half here?
กันสองประตูต่อสองนั่นเองนะฮะ ลูกนี้ก็ สลับกันบุกสลับกันรับนั่นเองนะฮะถือว่า
Into the second half then, and these two sides are locked together.
เกม ที่ สนุกดีฮะ
Just can't really choose between them at the moment.
ของเต้ไหลมาที่ ชลาตันครับ บอกบาชิปมาลูกนี้ เฮ้ย
Chance for Son.
ซอนซอนไม่จับเลยโอ้โห
And well, he might celebrate on the back of that.
ลูกนี้ครับโอ้ โห บอกบา ให้ killer pass มาที่ซอนครับซอนแล้วอื้อหือ ตวัดเลยนะฮะลูกนี้ครับเอาละครับ
So they're playing again. It's Manchester United with the lead here.
นำอีกรอบแล้ว ครับเพนสเตชัน โอ้โห เริ่มเกมมาแค่สี่นาทีก็นำแล้วนะครับลูกนี้เอาละครับฟิโก้ลูกนี้จะว่าอย่างไรครับ ชิปไหม
Might be.
เฮ้ยหลุด อือหือลูกนี้ครับยิงเองนะครับไม่มีช่องนะครับ
Oh, he couldn't outwit the keeper.
ไม่มีช่องครับ ลูกนี้ดีอาร์สว่าไงครับโอ้โหเอาละครับตามตีเสมอครับสามประตูต่อสามครับโอ้โห เอาละ ครับสูสีกันมาก
Exactly what they were looking for.
ครับ ต่างคนต่างยิงได้ทั้งคู่ฮะ ลูกนี้ครับก็เป็นการเปิดบอลมา
Well, here is the replay, and to be fair, the keeper from that distance hasn't got much chance of keeping it out.
ที่จากเซเนติครับเข้าหัวดีอาร์ส นั่นเองนะฮะ
Lovely goal. Son.
เอาละครับ เหลือเวลาอีกประมาณสัก
Jorginho.
สี่สิบ นาทีนะ
Paul Pogba. Still level here.
But the pressure escalating.
โอ้ชลาตันครับลูกนี้เปเป้
Pepe.
มาที่อีริกเซนครับ
Eriksen.
ไหลเข้ามาที่โรนัลโดครับสตอยคอฟ
Cristiano Ronaldo. Stoichkov.
คืนไปทางซ้ายครับให้อีริกเซนครับ อีริกเซนเห็น
That's a good-looking ball.
พื้นที่ว่างครับชิปมาให้สตอยคอฟโอ้โหลูกนี้ครับไม่ ถึงฮะ
Paul Pogba.
มีกองหลังดักไว้สองคนฮะ เอาละครับเป็นจังหวะโต้กลับแล้วครับจอร์จินโญ่ไหลมาที่ชลาตันครับชลาตัน
Jorginho. Zlatan Ibrahimovic. Ibrahimovic looking for that final pass, looking for the goal that would put them ahead.
แล้วก็จอร์จิน โญ่อ้าว ลูกนี้ถึงมา เลสครับ
On possibilities inside the box.
ยันมาเลส หาจังหวะปั่นแล้วปั่นแล้วหนึ่งทีโอ้โหลูกนี้เข้าซองชไมเคิลครับอือไมเคิลรีบออกบอลเลยครับมาถึงฟิโก้ครับฟิโก้จับบอลได้
Straightforward for Schmeichel.
มาที่โรนัลโดครับ
Cristiano Ronaldo.
คืนไปที่อีริกเซนโอ้ โหคืนไม่ดีฮะคืนไม่ดี
United have it once again.
คืนย้อนหลังไปนิดนึงฮะ
Conte. Paul Pogba.
จอร์จินโญ่เก็บบอลไว้ได้ครับมาที่ป็อกบาชลาตันครับลูก
So twenty minutes to go.
นี้กองเต้
Disappointing for United to give it away like that.
มงไว้ก่อน
The emphasis is on creativity.
ซอนครับลูกนี้ไหลมาโอ้โหลูก นี้
Possibilities for Ibrahimovic.
เฮ้ยโอ้โห fake shot ครับ ลูกนี้ฮะ
Just can't subdue him.
โอ้แต่พระเจ้านี่ล้มยากมากเลยครับนี่ครับมีจังหวะหนึ่งนะครับโอ้โหไม่ล้มเลยนะ โอ้โหแล้วคันเซโลก็ โอ้โห
What Liverpool wanted, the concession of a goal.
เอาละครับสี่ประตูต่อสามครับ
And can they come up with a coherent reply?
จังหวะนี้เราต้องกด attack แล้วนะฮะ ไม่มีเวลามากพอที่จะมา
And it's a matter of what occurs in the final fifteen minutes.
เล่นเกมรับแล้วครับ ต้องลุก อย่างเดียวครับ โอ้ ลูกนี้ครับ
Possession changes hands, the interception there.
เพื่อนเข้าใจผิดนะฮะคิดว่าเพื่อนจะเติมมาฮะคิดว่าซันนิติจะเติมขึ้นมาอีกนะครับ
Jorginho.
ปรากฏว่าพอ ฟิโก้ขึ้นมาแล้ว
Over the top intended for Son.
ซันนิติก็ลงไปเมื่อกี้นี้นี่นะครับ ซอนลูกนี้ปั่นมาอีก แล้วโอ้โห
Easy feet for Schmeichel.
เอาละครับชไมเคิลครับ เปิดจุดพุมาตรงกลางถึงไหมโอ้ไม่ถึงครับ กองเต้โอ
Zlatan Ibrahimovic.
้ ชลาตันครับโอ้เกมนี้ช
United might be able to cash in.
ลาตันเล่นดีมากเลยนะฮะ แข็งมากเลยนะ
And a shooting chance for Conte,
เฮ้ยกองเต้ยิง เองโอ้โห
and the keeper was up to the task.
เอาละครับโอ้เหลืออีกสี่นาทีครับได้ลูก corner ด้วยอีกต่างหาก ครับลูก นี้
Substitution time it is here.
จะปิดเกมเลยไหม ลูกนี้จะปิดเกมเลยหรือเปล่าครับโอ้ยลูกนี้ เปิดมาไม่ดีนะฮะ
And he's clear as lines.
แต่บอยเคลียร์ไปได้แต่ยังเคลียร์ไม่ดีครับลูกนี้ มาเลสเอาละครับ
Zanetti does the ball winning.
จังหวะสุดท้ายของลิเวอร์พูลแล้วครับ เอาละครับลูกนี้โอ้โหลูกนี้
Cristiano Ronaldo. Untidy in possession.
โอ้โหเสียบเสียบถูกที่ถูกเวลามากเลยฮะ ลูกนี้
Swivelling in, Pepe.
ไปแล้วครับสตอยคอฟไปไหมลูกไปเลย
And there goes the final whistle.
ไปไปโอ้โหแล้วก็หมด
Not the result the fans were hoping for, Lee.
เวลา ครับ ปิดฉากเลยนะฮะเกมนี้ <laughs> ก็สนุกมากฮะ อ่า โอ้โห สามสี่ครับแต่สนุกดีนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นใหม่แล้วกัน <laughs> สำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับไปเล่นสงกรานต์กันก่อนดีกว่านะครับ สวัสดีครับ